ชนชาวกัมพูชาเขาไม่เดือดร้อนครับเพราะว่าเรายิงเป้าหมายแม่น เราทิ้งระเบิดเป้าหมายแม่นนะครับมันก็เลยไม่เดือดร้อนประชาชนเขา แต่ถ้าไอ้ฮุนเซนมัน สั่งให้ปล่อยจรวด BM 21 มาหรือยิงปืนใหญ่เข้ามาฝั่งไทยมันมั่วไง ของมันมันมั่วนะครับมันก็จะมาโดนบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับ มันก็เหลืออยู่ที่อรัญกับจันทบุรีครับที่มันยังไม่เปิดศึกมานะครับ แต่ทางเราเตรียมพร้อมไว้หมดทุกแนวรบแล้วครับนะครับกองทัพภาคที่1ต้องขอชื่นชมกองทัพภาคที่1นะครับ ท่าน แม่ทัพภาคที่1ท่าน พลตรีเบญจพลผบ.กองกำลังบูรพาปฏิบัติหน้าที่ได้เข้มแข็งมาก นะครับปฏิบัติหน้าที่ได้เข้มแข็งมากนะครับ ของมันความแม่นไม่มีไง เวลาปล่อยมาก็ เวลามันปล่อยจรวดมาก็เหมือนคนเมายาบ้ายิงสเปะสปะมา ปล่อยพ่นมา เราไม่สามารถให้มันเคลื่อนกำลังเข้ามาติดแนวชายแดนได้หรอกครับเราก็ต้องทำลายก่อนครับ ต้องทำลายก่อนนะครับ ดีครับมันจะได้จบๆไปครับเอาให้มันจบๆไปเลยนะครับเปิดทุกแนวรบไปเลยนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่บริเวณแนวชายแดนเขาเดือดร้อนนะครับเขาเดือดร้อน แต่เขาก็อดทนเข้าไปอยู่ศูนย์อพยพนะครับเพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตนะครับ จำเป็นต้องไปก่อนนะครับท่านอย่าไปห่วงทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอะไรเลยนะครับ ผมเห็นภาพ ท่านนายกอนุทินชาญวีรกุลนะครับไปก้มกราบ ศพ ของทหารกล้านะครับ ยศจ่า และพลทหารนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าท่าน นายกรัฐมนตรีทำได้ดีนะครับเป็นการคารวะสูงสุดปกติเนี่ย ศพของคนที่มีอายุอ่อนกว่าเนี่ยนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าหรืออาวุโสน้อยกว่าเราเนี่ยนะครับแค่ไปโค้งเคารพศพ ก็พอแต่นี่ท่านก้มกราบลงกับพื้นเลยนะครับท่านนายกอนุทินนะครับ โอกาสนี้เนี่ย ผมคิดว่าท่านนายกอนุทินคงจะไม่ขัดข้องครับกรณีที่ ทหารเสียชีวิตในสนามรบเนี่ยได้เลื่อนชั้นยศอยู่แล้วนะครับ7ชั้นยศหรือ9ชั้นยศเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวีรกรรมในการทำสงครามที่กล้าหาญระเบียบเก่ามีอยู่แล้วนะครับ แต่กรณีทหารที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ บางคนแขนขาดขาขาด นะครับแขนขาดขาขาดหรือได้รับบาดเจ็บก็ เขาแก้ระเบียบแล้วครับว่าให้สามารถเลือกที่จะรับราชการทหารต่อไปได้ ปกติ กรณีจะต้องเลื่อนยศ เช่นขาขาดในสนามรบเนี่ยนะครับ จะได้เลื่อนชั้นยศนะครับแล้วก็จะต้องปลดพิการไปนะครับปลดพิการไปทำงาน องค์การทหารผ่านศึกนะครับ แต่เขาแก้ระเบียบให้สามารถรับราชการต่อไปได้นะครับ ผมก็ฝากความหวังเข้าไว้นะครับอย่างที่ไลฟ์ไปเมื่อตอนเช้านะครับว่า ขอให้ท่านผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพกระทรวงกลาโหมนะครับแก้ไขหลักเกณฑ์ให้น้องๆทหาร ที่ยังไม่ได้รับบาดเจ็บและก็รบอย่างเต็มกำลังเพื่อ บูรณภาพแผ่นดินแดนของประเทศไทยยอมอุทิศตนอุทิศกาย ให้ได้เลื่อนยศครับพลทหารบรรจุเป็น10 ตรีเลยครับบรรจุเป็น10 ตรีเลยครับมันจะกี่พันนายก็ช่างนะครับ ใครสมัครใจและมีคุณวุฒินะครับ มีคุณวุฒิ บรรจุเขาเป็น10 ตรีเลยครับนะครับบรรจุเขาเป็น10 ตรีเลยครับ โดยใช้เกียรติภูมิในการรบเนี่ยครับเป็นเกียรติ เป็นผลงาน ที่จะเลื่อนยศนะครับเป็น10 ตรีและจะเป็นกองพันที่เข้มแข็งกองพลที่เข้มแข็งนะครับ ท่านตั้งเลยครับมีแต่เสียงชื่นชมจากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ผมไลฟ์ไปเมื่อตอนเช้าก็มีคนดูประมาณแสนกว่าท่านนะครับแสนกว่าท่าน ทุกคอมเมนต์ เห็นด้วยนะครับที่จะ ให้ทางราชการเลื่อนยศน้องๆพลทหารขึ้นเป็น10 ตรีนะครับขึ้นเป็น10 ตรีส่วนผู้ที่ปฏิบัติการรบก็เลื่อนคนละ1ชั้นยศ1ชั้นยศ1ชั้นยศเลยครับ นะครับ แล้วต่อไปจะทำการรบ อีกในวันข้างหน้าขวัญกำลังใจของทหารจะดีมากจะดีมากนะครับ จะดีมากนะครับ มันไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะครับ ใช่ครับขวัญกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับขวัญกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับนะครับ ชีวิตคนเป็นทหารนะครับน้องๆพลทหารเนี่ยเขาสมัครใจมาเป็นทหารนะครับ ส่วนใหญ่จะสมัครใจมาเป็นทหารนะครับมีน้อยครับที่จับใบดำใบแดงนะครับ และใครเขาสมัครใจอยากจะเป็นทหารต่อเนี่ย จากที่ฝึกมา2 ปีแล้วไปออกรบจริงๆนะครับ ไปออกรบจริงๆแล้วเนี่ยผมถือว่า เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับมีทักษะมีประสบการณ์ในการที่จะไปสอนรุ่นน้องอีกนะครับ ให้เขาเป็นผู้หมู่เลยนะครับ เป็น10 ตรีนะครับชีวิต น้องๆทหารที่อยู่ชนบทอยู่บ้านนอกเนี่ยเขาได้เป็น10 ตรี นะครับ เขาก็ภูมิใจแล้วครับ นะครับเขาก็ภูมิใจ ที่สุดในชีวิตแล้วครับนะครับ ครับ อ่านคอมเมนต์แล้วทุกคนก็เห็นด้วยนะครับทุกคนก็เห็นด้วย นะครับเห็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกองทัพ ทำเลยครับทำเลยครับกองทัพนะฮะทำเลยครับ ระเบียบเราเป็นคนเขียนกฎเกณฑ์ขึ้นมาเองมนุษย์เขียนมนุษย์ก็ต้องแก้ได้นะครับ ด้วยหัวจิตหัวใจของผู้บังคับบัญชาแต่ละท่านเนี่ย นะครับอย่าไปมีข้อแม้เลยครับ อย่าไปมีข้อแม้เลยนะครับ ไม่ได้เรื่องยากนะครับ ที่จะบรรจุ น้องเขาเป็น10 ตรีนะฮะ ผมว่าเขาพอใจแล้วครับนะครับ น้องๆพวกนี้ไม่มีเวลาที่จะมาอ่านหนังสือแล้วครับ ไหนจะต้องเตรียมการฝึกที่หนักหน่วง ไหนจะต้องไปรบจริงเสี่ยงชีวิตจริงนะครับในสนามรบนะครับ แต่งตั้งเข้าไปเถอะครับแต่งตั้งเข้าไปเถอะครับขอความกรุณาเถอะครับ นะครับ ผมขอความกรุณาจริงๆนะครับท่านผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพครับบกเรืออากาศ นะครับ น้องๆที่ไปทำการรบตอบแทน บุญคุณเขาเถอะครับให้เขาเลื่อน เป็น10 ตรีเลยครับ ไหนๆท่านก็จะเปิดสอบเป็น10 ตรีแล้วก็ให้น้องๆพลทหารอย่างเงี้ยแม้แต่ทหารพรานนะครับ บรรจุเขาเป็น10 ตรีประจำกองทัพเลยครับ ผมขอความกรุณานะครับ ได้ยินเสียงเพลง ดังลอยมาด้านหลังผมเนี่ยครับ มาจาก ชาวบ้าน ที่อยู่ตรงข้ามที่ผมมา จอดรถนอนอยู่นี่นะครับ ถ้าจะฟังเพลงอยากไปให้ฟังเพลงของจ่ามินอนันดานะครับ ที่ เป็นวีรบุรุษในสนามรบนะครับจ่ามินอนันดาท่านได้แต่งเพลงเขาไว้ น่าจะเป็นเพลง บล็อกอ้ายจากใจสาเจ้าหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับเพลงของจ่ามินอนันดาครับท่านแต่งเพราะนะครับแล้วก็ร้องขับร้องเองอะไรเองนะครับ ชื่อเพลงอะไร บล็อกอ้ายจากใจเจ้าสาหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ เราไปช่วยดันเลยครับช่วยดันให้มันดังเลยนะครับ ค่ายเพลงก็เอาไปทำเพลงแล้วก็ เอาลิขสิทธิ์ ให้แก่ทายาท แก่ภรรยาและลูก ของจ่ามินอนันดานะครับ ฝากไว้เพลงนะครับ บล็อกอ้ายจากใจเจ้าสานะครับ เพลงของจ่ามินอนันดานะครับช่วยดันกันให้ดังๆไปเลยนะครับ ถือว่าจ่ามินอนันดาเป็นวีรบุรุษของชาตินะครับเป็นวีรบุรุษของชาตินะครับ ดีกว่าไปฟังเพลงอื่นครับ ฟังแล้วเราจะเกิดเลือดรักชาติขึ้นนะครับ ลองไปเปิดฟังดูเถอะครับ ผมเองอย่างนี้นะครับ ที่จริงเนี่ย ปกติทหารเนี่ยเขาจะมีเครื่องหมาย แหนบกันชีพที่ติดกันนะครับที่ติดกันที่ติดกันนะครับที่ติดกัน เช่นโดดร่มหรือไปฝึก จู่โจม ฝึกหลักสูตรอะไรต่ออะไรก็ช่างนะครับ อันนี้คิด เล่นๆนะครับ ทางกระทรวงกลาโหม หรือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทำเหรียญขึ้นมาเพื่อให้เขาติดหน้าอกครับ นะครับ เหรียญสงครามชายแดนเนี่ยนะครับเหรียญสงครามชายแดนเนี่ยครับ แจกเป็นเกียรติประวัติเขานะครับ เขาจะติดด้วยความภาคภูมิใจ จะเก็บไว้อีกเป็นร้อยปีเลยนะครับใครที่เป็นกำลังพลที่ไปรบจริงๆในเที่ยวนี้นะครับ กำลังพลที่ไปรบจริงๆก็ทำเหรียญ แหนบเชิดชูเกียรติให้เขาติดเลยครับจะติดที่ชายกระเป๋าด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ครับนะครับ ถ้าหลังจบสงครามแล้วนะครับ มันเป็นวีรกรรมที่ ต้องเสี่ยงชีวิตจริงๆนะฮะ เป็นความภาคภูมิใจของคนในเครื่องแบบตำรวจทหารนะครับ ชื่อเพลงบล็อกใจ บล็อกอ้ายจากใจเจ้าสามั้งครับเพลงของจ่ามินอนันดาครับท่านลองไปพิมพ์ใน Google ดูครับเพลงของจ่ามินอนันดา ฝากเพลงนี้เข้าไว้ด้วยนะครับ ให้ดังไปนะครับค่ายเพลงช่วยเอาไปทำด้วยนะครับ คนแต่งเสียชีวิตไปแล้วคนร้องเสียชีวิตไปแล้วนะครับ นักร้อง ดังๆนะครับโดยนักร้องดังๆที่อยู่ทางภาคอีสานก็ น่าจะช่วยกันร้องเพลงนี้นะครับอัดแผ่นรายได้ก็ ให้กับครอบครัวของจ่ามินอนันดานะครับ ผมคิดว่าเหรียญเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่าทำเหรียญสงคราม นะครับเหมือนกับไปสงครามเกาหลีสงครามเวียดนาม นะครับสมรภูมิล่มกล้านะครับ ล่มเกล้า เขาค้อ นะครับออกเหรียญได้ครับติดเหมือนเหรียญยิงปืนอย่างนั้นนะครับแต่เป็นความภาคภูมิใจของคนที่ปฏิบัติหน้าที่ เขาจะได้เอาไว้ให้เล่าให้ลูกหลานฟัง การรบครั้งนี้ได้รับการชื่นชมจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศนะครับ จะทำเหรียญแบบไหนออกมาเป็นแหนบกันชีพแบบไหนออกมาก็มาประกาศนะครับ ผมคิดว่า ไอ้เหรียญนี้ถ้าใครติดแล้วเนี่ยไปซื้อข้าวกินเนี่ยเผลอๆแม่ค้าเขาไม่คิดค่าข้าวนะครับไปซื้อน้ำนี่เขาให้น้ำฟรีด้วยนะครับเพราะเขาชื่นชม นะครับตอบแทนท่านนะครับที่ทำเพื่อแผ่นดินไทยนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนี่ไลฟ์ไม่ช่วงเย็นนี่ไลฟ์ไม่นานครับ ผมไปนั่งไลฟ์ในรถครับ แล้วก็ ลุกผิดครับโอ้ลุกผิดจังหวะยอกหลัง ครับมันไปโดนเส้นอะไรก็ไม่รู้โอ้โหปวดหน้าดูเลยครับปวดหน้าดูเลยนะครับ นั่งก็ต้องมานั่งเก้าอี้อย่างนี้นะครับ ยอกหลังไม่ได้เป็นนานแล้วนะครับแต่ปวดแข้งปวดขาปวดเข่านี่ไม่เป็นนะครับ ปวดแข้งปวดขาผมกินโปรติว่าแบ็กซิตไงไม่เป็นเลยครับเมื่อก่อนนี้จะปวดขาด้านขวามาก อันนี้ไปบิดตัวยังไงก็ไม่รู้นะครับ ลุกผิดจังหวะแม่คนแก่นี่มันไม่มีอะไรดีเลยนะครับมันเหมือนรถเก่านะครับ <laughs> เปรียบเทียบก็เหมือนรถดัตสันช้างเหยียบแหละครับ เรื่องยาบ้านี่ผมไม่คาดหวังเลยครับว่าใครจะปราบได้นะครับ จริงๆนะครับผมไม่คาดหวังเลยนะครับว่าใครจะปราบได้นะครับ รถผมก็เคลื่อนย้ายไม่ได้ด้วยนะครับนอกจากเก็บแล้วกลับเลยนะครับก็ปรากฏว่าโทรไปที่ร้านขายยาเขานะครับเอ๊ะผมจะทำยังไงนะครับเพราะว่ามันยอก เขาเรียกยอกหลังนะครับยอกหลัง ผมจะโทรไปยังไงไปที่ร้านขายยาได้ก็กดใน Google แล้วก็โทรไปเลยนะครับปรากฏว่า เจ้าของร้านยาก็เป็น FC นะครับ แล้วเขาก็ ให้คนมาส่งนะครับเป็นน้อง ที่ขับมอเตอร์ไซค์มาส่งนะครับ ปกติค่า ขับมอเตอร์ไซค์มาส่งเขาคิด100 บาทนะครับ ปรากฏน้องที่เอามาส่งบอกว่าเป็น FC ผมเหมือนกันนะครับ ตั้งใจจะเอายามาส่งและขอไม่คิดเงินนะครับ ขอไม่คิดเงินนะครับขอถ่ายรูปด้วยผมบอกโอ้ยเอาไปเถอะลูก นะครับ ผมยังพอมีรายได้นะครับแบ่งปันกันนะครับ เรามีรายได้เราก็แบ่งปันกันนะครับ ผมไปที่ไหนผมก็พยายามที่จะติปรปภ.หรือติปพนักงาน ถือว่าเราพอมีผมยังพอมีบำนาญกินนะครับก็แบ่งปันกันนะครับ คนไทยแบ่งปันกันนะครับ ครับโทรไปก็บอกว่าผมเรวัชนะครับเขาจำเสียงได้นะครับบังเอิญเจ้าของร้านน่าจะเป็นเภสัชกรเขาเป็น FC ด้วยนะครับ เขาก็จัดยาให้นะครับ จัดยาให้ วันนี้ขับรถไม่ได้แล้วครับ กินยาแล้วมันจะง่วงนอนนะครับเขาบอกว่ากินยาแล้วจะง่วงนอนนะครับ อาจจะต้องเคลื่อนย้ายรถพรุ่งนี้นะครับเอาสุขภาพร่างกายไว้ก่อนนะครับดีกว่าขับไปแล้วง่วงนอนแล้วก็วูบนะฮะ มันไม่เป็นไรแล้วครับยอกหลังอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อก่อนเป็นเรื่อยนะครับ มันน่าจะเป็นเพราะว่า ดันพก ข้าวหลาม4กระบอกครับ นะครับเมื่อเช้า ไม่ใช่4กระบอก1 2 3กระบอกแล้วเอามีดครับมีดเดินป่ามาขัดเอวด้านซ้ายเนี่ยครับ ขัดเอวด้านซ้ายนะครับแล้วพอลุกบิดตัวปุ๊บเนี่ย มีดมันน่าจะไปกดเส้นประสาท พกข้าวหลามข้างหน้าสองกระบอกข้างๆกระบอกนะครับด้านซ้ายนี่เอามีด เดินป่ามาขัดเข้าไว้ครับ ขัดเข้าไว้นะครับ และเดินออกกำลังนะพอนั่งไลฟ์ข้างนอกแล้วลมมันแรงเลยมานั่งไลฟ์ในรถก็ไม่ได้ถอดมีดถอดปืนออก พอลุกเข้าผมว่ามีดมันคงไปกดเส้นประสาทนะครับ <laughs> สมน้ำหน้านะครับ ไม่รู้จะพกไปหาอะไรนักหนานะครับ แต่ว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็พกเล่นๆนะฮะ เอามาพกครับว่างก็ <laughs> ว่ามันพกครับมาเนี่ยมันไม่มีคนอยู่ไงต้นไม้มันใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ นะครับ ไม่สวดมนต์ถือศีลก็พกขว้างกับต้นไม้เนี่ยปักปักปักอยู่เนี่ยหัดขว้างมีดนะครับหัดขว้างมีด <laughs> เอ้ยมันจริงๆก็แก่จะตายห่าอยู่แล้วไม่รู้จะพกไปไงนะครับ แต่คนมันชอบไงนะครับคนมันชอบครับ ผมยังถือเป็นอะไรนะเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่หมดอายุนะครับยังไม่หมดอายุนะครับ ตอนนี้มีดนี่พกข้างๆนี้ไม่ได้แล้วนะครับมีดมันใหญ่ไงมีดเดินป่ามันใหญ่ไงปกติพกอันเล็กๆไง <laughs> ใช่พกเยอะเกิน ผมแก่ๆอย่างนี้ <laughs> เราก็ <laughs> ใช่เหมือนไปออกรายการน่ะไอ้แจ๊สมันพกเยอะกว่าผมครับไอ้แจ๊สชวนชื่นนะครับ <laughs> หน่วยงานที่ทุจริตน้อยที่สุดใช่ไหมครับ ผมว่า หน่วยงานของศาลสถิตยุติธรรมนะครับ จะทุจริตน้อยนะครับจะทุจริตน้อยนะครับ แดดมันส่องหน้าพอดีเลยครับ ผมอุตส่าห์นั่งหลบ ผมอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่นะครับ เวลานั่งไลฟ์เนี่ยข้างหน้าผมนี่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวนะฮะผมเคลื่อน ปวดนะครับเนี่ย บิดตัว เคลื่อนตัวก็จะปวดมากใช้คำว่าปวดมากเลยครับ เป็นไปตามสภาพร่างกายอายุเยอะแล้ว ปกติก็จะมียาอยู่นะตอนนี้ดันเปลี่ยนกระเป๋าเป้สิครับ <laughs> ดันเปลี่ยนกระเป๋าเป้ฮะมันไปอยู่ในกระเป๋าเป้อีกอันหนึ่งนะฮะ ค่ายา เขาจัดยานอกมาให้เลยนะครับยาแรงนะครับ ปกติก็จะมียาบูเฟ่นอยู่นะครับแต่ว่าเขาเอายาตัวใหม่มาให้นะฮะเป็นยาดีนะฮะ ยังไม่ต้องใส่สายรัดพยุงครับไม่เป็นไรฮะ ฮุนเซนไปไหนหายไปไหนใช่ไหมครับ ฮุนเซนเนี่ยผมมองว่าอย่างนี้ครับในขณะที่ทำการรบไอ้ฮุนเซนมันกลัวเราไปบอมมัน มันก็เก็บตัวเงียบอยู่ในบังเกอร์อยู่ในหลุมหลบภัยชั้นดีมาเลยนะครับเราไปทิ้งระเบิดก็มันก็ไม่ตายห่าแล้วครับไอ้ฮุนเซนนี่นะครับมันตาขาวครับ มันทำท่าเป็นเหมือนนักรบเก่งกล้านะแต่มันตาขาวนะฮะ ประชาชนพกไม่ได้ครับข้าวหลามเนี่ยนะครับ เป็นความผิดนะครับไม่ พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวคือป.12 ซึ่ง นายกอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเขา สั่งห้ามเขาไว้นะครับ แต่ผมเองที่ยังพกพาได้เพราะว่า 1ผมยังมีสภาพเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่นะครับ2เนี่ยผมมีรายชื่อบรรจุอยู่เป็นกำลังพลของหน่วยงานความมั่นคงนะครับ ทางผู้บังคับบัญชาเขาก็ออกใบพกพาให้ผมได้นะครับ ปกติถ้าหลังจากนี้ หลังจาก ถ้าไม่มีชื่อบรรจุอยู่ในหน่วยงานความมั่นคงนะครับ ก็พกไม่ได้แล้วครับก็พกไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าผมว่าด้วยประวัติการรับราชการของผม แล้วก็ผลงานในอดีตของผมในการที่จะ สืบสวนหาข่าวและปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยผมคิดว่าทางหน่วยงานเขาคงบรรจุชื่อผมไปเรื่อยๆครับนะฮะ ถ้าเขาไม่ให้พกผมก็ไม่พกครับ <laughs> ผมใช้ยกมือไหว้เอาครับ นะครับใช้ยกมือไหว้เอา แล้วก็จริงๆนะ พกมาตั้งแต่ 2517 ที่ว่า เริ่มรับราชการมาจนปัจจุบันก็ไม่ไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครถึงกับขั้นต้องใช้ อาวุธในการป้องกันตัวเลยนะครับ พกด้วยความชอบนะครับพกด้วยความชอบส่วนตัวเท่านั้นเองครับ นอกจากไปปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้นะฮะ ผมถือว่าอย่างนี้ครับหลักการผมนะ เสียเงิน ดีกว่าติดคุก ติดคุกดีกว่าตาย อะไรที่จะเป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตเราก็ต้องสู้ไว้ก่อนต้องสู้ไว้ก่อนนะครับ ต้องสู้ไว้ก่อนนะครับ ถึงเราจะตายก็ให้ตายไปด้วยกันนะครับ ใช่ไอ้นี่จำได้ยกมือไหว้แล้วก็แทกคางเลยนะครับ ยกมือไหว้แล้วก็แทกคางเลยนะครับ อรัญญประเทศระเบิดดังตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ เวลามีเรื่องใครมาปาดหน้าปาดหลังอย่าลงจากรถครับเราอยู่ในรถนะครับใช้รถเป็นอาวุธนะครับใช้รถเป็นอาวุธนะครับ ใช้รถเป็นอาวุธนะครับ มันยังพอช่วยด้านคดีได้ยังออกตัวได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะครับ เขาจะคว้าดาบคว้าปืนมาเราก็อยู่ในรถนะครับแล้วก็ชากตัวออกนะครับ ชนให้หงายท้องไปเลยนะครับ เราก็บอกเขาถือปืนมาขู่ผมถือมีดมาขู่ผม ถือไม้มาขู่ผมผมก็จะหนีเอาตัวรอดครับแต่ว่ามันดันไปเหยียบเขา ตุยเย่ไปนะครับมันยังพอออกตัวได้นะครับไม่ได้ตั้งใจฆ่านะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกินข้าวกินยา <laughs> กินข้าวกินยาก่อนครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพที่ท่านเคารพนับถือนะครับ บารมีของพระสยามเทวาธิราชบารมีของพระแก้วมรกต บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องตำรวจทหาร อส.ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดนพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวงนะครับสวัสดีครับ